งานธิดาลำไยพี่น้อง มีหมากลำไย มีผลไม้หลายอย่าง แก้วมังกรสีแดง สีแดง อันนี้องุ่นค่ะทุกคน
ไล่ได้นอนนี่มาไล่ได้นอน ไล่แม่เพ็ญมาเลย ไล่แม่เพ็ญเลย ไล่กันเอง
ไปทางนั้นก็หลาย แต่ไทบ้าน แต่ไทบ้านเฮา
จอก เมื่อวานจอก
ไปพายาง ฮะ ขายหยัง อันนี้ผลไม้บ้านเฮา งานใหญ่ มื้ออื่นจะมีประกวดแบบรสผลไม้พี่น้อง ที่เพิ่นเอาผลไม้เอ เพิ่นสิมีประกวด พรุ่งนี้เป็นงานมื้อสุดท้ายค่ะ ก็มีคอนเสิร์ต ทุกคนมาเบิ่งมาชมกันนะคะ ปีนี้คนก็สิบ่หลายปานใด เป็นมื้อเตรียมงาน